สวัสดีค่ะทุกคนมากินแกงส้มกับสาวตรังนะคะ วันนี้สาวตรังทำแกงส้มปลาปงนะคะใส่ยานัดดอกกาใส่โลโก้กันนะ ไปติ้มเครื่องกันก่อนนะคะก็มีดีปลีวัวเทียมขี้มิ้นเกลือนิดนึงแล้วกาข้าวสารยุ่มนึงนะคะ
ใส่เครื่องนะคะ วันนี้หลักปีจะได้น้องนะอย่านัดไก่กินโลโก้ก็ยังใส่ไปตั้งซอง อย่านัดเนี่ยก็โลโก้จะนี่ อ่ะ โลโก้ ใส่ปลาปองนะคะวันนี้แกงกับปลาปอง ใส่น้ำมันไปกัน ใส่ชอต สามแม่ครัว แล้วก็ปรุงรสนะคะ เกลือ น้ำตาล แป้งหวานผงไก่ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ส้มนาว อู้เสร็จแล้วนะคะทุกคน อู้เลยสินะ อย่างลูก อย่างลูกตัดน้อยๆกัน อืม อู้น่ากินน่ากินน่ากิน ไส้กับแกนยกขึ้นมาทำแกงส้มนะคะวันก่อน อืมกินเราได้แรงหัวเตะ อ่านะจ้าแกงส้มลาแกงส้มนะคะ ร่อยร่อยลา มาเร็วแกงส้มปลาปอง มาค่ะทุกคนแกงส้ม แกงส้มแกงส้ม
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะคะกาฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องมั่งนะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ